สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดพระธาตุหนองบัวกันนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลค่ะมาไหว้พระขอพรกัน
ทำไมย่ามันน่าจะ ไม่
แบบนี้ลูก ตั้งขึ้น อ่ะลงระวังขี้เถ้า
ขออนุญาตค่ะ
ปลาจะแก้วปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ ทำไมน้ำมันสีแดงขนาดเนี้ย
ทำไมพ่อกับแม่รู้ไหมว่าปลา
บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะทุกคนแดดไม่ร้อนแล้วคนก็ไม่เยอะ
เนี่ย